สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมในช่อง Piti No Call กับเกมที่มีชื่อว่า มาเฟีย ภาคแรกนะครับผม เกมนี้เป็นเกม ที่รีเมคมาแล้วนะครับ ในรอบนี้ เนื้อเรื่องก็คือจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะ ผมก็ได้เล่นไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ เนาะ แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย เล่นไม่จบด้วย ผมก็จะมาเล่นใหม่ เป็น story ใหม่ไปเลยนะครับผม นั้น อย่าเสียเวลาเลยครับ ผม ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวขอ เซตอะไรเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวหมุนนิโคล่า ลูกเนชั่นเอฟซิโลโอเค โอเค ไปเลยครับ ผมไม่ได้แปลเพื่อ อ่า ไม่ได้แปลแบบ อ่า ตรงๆเป็นประโยคนะ อาจจะแปลด้วยความที่ว่าผมเข้าใจ ในแบบนี้นะ จะแปลผิดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยว ไปดูเกมกันเลย let's go คร่าวๆนะ หกสิบ เฟรมนะฮะ เกมนี้ค่อนข้างจะสวยอยู่ ผมปรับสุด ได้ หกสิบ เฟรม เกมเนี่ยได้แค่นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ สวยมาก เกม ว้าว ดูเงาดิ โอ้โห ดีจัด ควัน ที่ล้อบดกับรถ โอ้โห หกสิบ เฟรม ของจริง ภาพสวยมากฮะ รีเมคนะครับ Piti No Call ภูมิใจเสนอ มาเฟีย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  แอนดรู โบกิลาโน ไม่ใช่ เนี่ยเป็นพวกโปรดิวเซอร์นะ โอ้ภาพสวยมาก มันเป็นรถไฟรางกับเดือดไปนะ ดีดีดีโอ้ภาพสวยมาก ตอนที่ผมเล่นนั้นคือยังเป็นแบบโน้ตบุ๊กอยู่เลยนะ แบบคอมกากๆเลยเล่นแบบเล่นแล้วก็ตกอ่ะ แต่นี้คือแบบ สุดมากพอแบบ หกสิบเฟรมของจริง ดีมากๆ ดูดิ texture เรือ texture ควันเรือ texture น้ำ ดี ดี ดีจริงๆ รีเมค มาเฟียมีสามภาคนะ ตัวละตัวเอกก็จะแต่ละภาคก็จะไม่ไม่เหมือนไม่ไม่ได้คนเดียวกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะทำซีรีส์มาเฟียยาวเลย ดูดิ โอ้โห เงาเงา โอ้ my god สะพานอันนี้ปะ ซานฟรานซิสโกปะไม่ใช่เขาเรียกอะไรวะ ผมจำชื่อไม่ได้ แต่ก่อนคือแบบ อะไรวะ อะไรเกตเกตอะไรสักอย่างอะใครรู้ก็พิมพ์มาได้นะ โกลเด้นเกตอะไรสักอย่างอะแต่รู้รู้ว่าอยู่ซานฟรานซิสโก เอ๊ะทำไมจับโฟกัสคนนี้บ่อยจังเลย อืม เป็นเกมเหมือนกึ่งเอ่อไม่ได้กึ่งหรอก เชิง Open World ด้วยแหละผมว่านะ เราต้องมาดูอีกทีว่าเป็นเกมแบบกึ่งหรือ Open World เลย มาละ
You Tommy?
ไอ้จ่า แม่
Thomas Angelo.
Detective Norman.
นักสืบ โนแมน
You alone?
<laughs> No self-respecting badge is coming in here unless it's the health inspector.
มาคนเดียวเหรอ
Ah, just a coffee.
ขอแค่กาแฟนะขอบคุณ นี่ตัวเอกแล้วนะ
Dip your beak.
No, thanks.
Suit yourself.
เอาไว้ล่ะ เติมซะหน่อย น่าจะเป็นเหล้านะ
So,
เหล้าเหล้า เพิ่มไม่รู้ว่าเพิ่มแอลกอฮอล์
set on a proposition for me.
That's right.
Well, if you're looking to set up a gravy train, you called the wrong cop.
อื ม อืม
I'm not looking for any, uh, associates.
Good.
อืม
'Cause I'm on the nut. Can't even pay for the coffee. But I got plenty to trade.
Well, let's hear it.
อันนี้คือ ปูมาโดยที่ว่าแบบผมก็ไม่รู้นะ
How long you been
Three years.
ว่า นักสืบต้องการอะไรจากตัว
Caught my pump in Empire Bay.
พระเอก ตัวเนี่ย
Well, they handed you a Morello case.
ตัวทอม มี่นะ
Right out of the gate.
That's what the paper says, ain't it? And what's it to you?
อืม
Tough break. Case must be getting pretty cold by now.
ก็ยัง ไงดู อ่าฮะ
Well, you got something might warm it up.
Yeah, I might have some.
อือฮึ
And what's my end of the deal? Uh, some more money, some sort of immunity.
None of that. I got people I need to protect.
Ah,
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
families. Always Achilles heel, ain't it?
เข้าใจละเข้าใจละ
So who you got?
เหมือนนักสืบเหมือนเหมือน
Sick ma, wife, and a little kid.
นักสืบนอร์แมนคนเนี้ยเหมือนต้องการให้ทอมมี่เนี่ย
Wife and daughter.
No one else to watch your back, I'm guessing.
ไปสืบเกี่ยวกับแก๊งมาเฟียในในเนี้ยใน
Wouldn't be here otherwise.
Pa always said a man needs friends Going to survive in this world.
อเมริกา แล้วโทมี่ก็แบบต่อรองด้วยว่าเอ้ย
Yeah. Well,
มีลูกมีครอบครัวนะ
in my world,
ต้องการแบบ
it's the other way around.
คนคุ้มกันหน่อยอะไรมันอันตรายก็จริงเพราะว่า
No surprise there.
สมัยก่อนไม่สนเลยนะว่าจะ
Look, I can't promise anything for your family, not until I hear what you're trading.
เป็น เด็กเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยแม่งเก็บหมด
So,
ชุดอย่างงี้ผมเดานะไม่ชุดหลัง
are you talking?
สงคราม ปะหลัง
Or are you just killing time before they come for you?
สงครามโลกอะ ครั้งที่ สองอะผมเดานะ
You think I'm on the run?
<laughs> Oh, I know it, Tommy.
ลองเดาๆดูผมลองเดาดู
Jesus, look at you. Surely gassed. You haven't slept for days. Your neck's got to be aching from all that looking over your shoulder.
ใส่เกมน่าจะเน้นพูดมากกว่า
No, the way I figure it is you got some
เล่นเอง <laughs> ดูแล้ว ยาวมากเลย
powerful money on your tail and they ain't giving up until you end up in the river.
อืมห้า step
You walk out that door without me, we both know you're not making five steps.
five อืมอืม มันมีห้าขั้นตอนที่ว่า
But, yeah, you stick around, you tell me your story, and maybe you got a shot at living long enough to walk that girl of yours down the aisle.
อื ม อืมหน้าทอมมี่ดู ตึงๆกันนะดูจากสีหน้าตัวเราตัวละครของพระเอกเนี่ยดูตึงๆกันนะน่าจะเครียดหรืออะไรสักอย่าง
Either way, it looks like I'm buying you a cup of coffee.
Christ, I don't know how everything got so
จะ
balled up.
No one ever sees the hairpin until it's too late.
อือฮะ
But you didn't get handed a heater in the nursery, did you?
มันสายไปแล้ว
No. I was a cab driver back in thirty.
อ๋อเมื่อปีสามศูนย์เมื่อเป็นยังเป็น Grab อยู่เลยเนาะ And offer your can't refuse อ๋อ อันนี้จะเป็นย้อนหลังก่อนที่ทอม มี่
I mostly drove nights because the money was better.
จะมาเป็น มาเฟียนะ ก็ขับ เนี่ยแหละแท็กซี่สมัยก่อนก็คือ
It was at the end of one of those shifts
Cab Drive Cab Drive
when I first met Paulie and Sam.
ว้าวซิ่งมันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมตัวก่อนโอเคอืมอืมหลังแตก โอ้โห
Son of a bitch! Watch out!
แซม กับพอลลี่
Get up, Polly! There's a taxi here! We'll be okay!
อ๋อมีแท็กซี่ด้วย
Move it! Come on! Ah.
Where to?
ไปไหน
Fast!
ไปไหนก็ได้ครับ ที่ไหนก็ได้ อุ้ย
I got a gun pointed at you. They catch up, we're dead. But you don't get to walk away.
I don't want any trouble.
โอ้โหไม่ ได้
Well, you got trouble. Drive. How the hell they knew we'd be there?
ขับยากมาก
Doesn't matter now.
ยับฮู้
We just gotta lose them.
มันยิงตูด
How many cars we got following? One for now. But there'll be more.
ต้องเข้าตรงนี้ปะไม่รู้คืออะไร
Hold tight. I'm gonna try something.
Who were those guys?
You don't get to ask questions. We need to get over the river. Take the Giuliani Bridge.
Oh, okay.
Your leg okay up there?
Hurts like hell.
When we're back, I'll wake up the doc.
I don't know. It might be okay.
เลี้ยวขวา เกมนี้นี่
You should get the call in.
คือแบบสมจริงมาก นะมาเฟียเพราะ
Hey, I see you listening, cabby.
ว่า
You don't get to listen either.
All I'm doing is taking you guys where you want to go.
So do that.
ห้ามขับเกินแบบเนี่ย ถ้าดูตามแบบอ่าไมล์อ่าขวาล่างไงวะ มันจะมีเหมือนแดงๆอยู่เป็นลูกศรนะตรงเลขใกล้ๆสี่สิบอ่ะอันนั้นคือห้ามขับเกินนะ เราต้องขับเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะแบบ ผู้ดี อุ้ย
You got a death wish or something?
โทษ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 แหมชนตูดนิดเดียวเองโถรถมันไหล
Hey, cabby! Over the Giuliani Bridge to Central Island. You deaf?
ไป
Okay, we're at the river. Where am I taking you once we're over the bridge?
I'm getting tired of the questions.
More of them.
Ah, shit!
โอ้โห มีดักด้วย
I know some shortcuts that'll slow them down.
I don't care how you do it. Just shake 'em off.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมว่าเหมือนคีย์บอร์ดผมน่าจะแบตหมด ขออนุญาตชาร์จกันเรียวๆไปเลย เรียวๆเลยฮะ โอเค ไป ดิฟ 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 อานาโตริโกเดนเมนิโกกิโนไปแล้ว ปื๊ด
They're keen. I'll give them that.
ฟึบ นี่ นี่ อม
Ha ha! You left them in the dirt.
We ain't clear yet. Keep driving.
หนึ่งตามอีกคัน
Poor bastards digging the road for the works program aren't gonna thank us for this.
Three crates down.
เฮ้ย
How many motors were at the exchange?
Four, five maybe. Knowing him, he's called for more.
Sure feels like it.
Next time, we take more muscle. We should have expected trouble.
เอ ้ยชน โอ้โห ดิฟ ดิฟ
And the boss hears about this, there'll be hell to pay.
อุ๊ยอุ๊ย จะแตกอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย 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 โอ้โห เฮ้ย เสาแข็งโป๊กเลย เกือบแตก แต่เสาแข็งโป๊กเลยเมื่อกี้ โอ้โห แท็กซี่เหรอเนี่ย ถามจริง
You're one hell of a wheel, man, I'll give you that.
They must have sent word out. There's more and more of them. We're not gonna last long unless we're back on our own turf. Let's get back to the neighborhood.
ไปแล้ว อุ้ย หลบก่อน
West Harbor Bridge, cabby, fast!
โอ้ย รถมันแรงกว่าเราเลย นะ
Uh, the bridge is up, ain't it?
ว้าฮู
Yeah. We can make it.
ยาฮู
What the hell are we doing?
แหลม
Just sit tight and pray.
ของแท้
Never done that before.
Me neither.
Okay, so little Italy.
เกือบแตก
Now.
ทอมมี่ผม เกือบแตกอ่ะ
Your night's not over.
ไอ้เหี้ย เกือบแล้ว
I didn't see this coming. Think he squealed? I think you zip it tight. We talk it through back at the bar.
ไปต่อแต่รถขับยากมากเลยผมบอกเลย ดูดิ ดูดิ เห็นปะมันดิฟได้เลยอะ
Okay, we're close.
โอเค ถึงแล้ว
Pull over in front of that bar.
จอดหน้าบาร์
Leone's place. Yeah, that's the one.
Wait here.
รอนี่แหละ
What for?
อะไรอ่ะ เพื่อ อะไรอ่ะ
You want a little something from the Don or not?
ดอน อืม โดนยิงอ่ะ กลัวโดนเก็บ อย่างว่าแหละ ทอมมี่ก็กลัวโดนเก็บ ดูบุหรี่ด้วยเชียร์เว้ยเพิ่งโดนยิงมาหลายนัดด้วยเกือบตาย โอ้ยเครียด อ๋อชื่นใจ อืม เฮ้ย มันหล่อเฮียเหรอวะแน่ในใจในใจ มาละ เย่ slow motion ด้วย หน้าเหวอจังวะไอตัวขวา เชี่ยกูจะโดนปะวะ ไอเฮียทรงนี้ใช่แน่นอน โดนเก็บแน่นอน ปุ๊บสองขาวแม่
Compensation for your services.
เป็นของสมนาคุณ
Damage to your car.
เอ่อในการซ่อมรถ ด้วยในการ service รถนะ
This makes us square.
I'm sure it's more than enough.
มากพอ ดอน
Don Salieri wants you to know that he's very grateful.
ซาเลรี่
So if you ever need anything, maybe a loan, or some honest work,
ถ้ามีปัญหาอะไรก็มาหา ได้ดอนอืม
don't hesitate to ask. Don doesn't forget his friends.
อืม
Yeah, okay, thanks.
โอเคโอเคขอบคุณมาก
One more thing.
อีกอย่างหนึ่ง
This matter stays between us. Anyone asks where you got that money, you want it at poker.
อืม
Scratches on your car. You swerved. To keep from hitting a little old lady. You got it?
Yeah, of course.
แน่นอน อย่าตังค์มาเล่นโป๊กเกอร์เลยเฮียมาซ่อมรถด้วยมัน
See you around, kid.
เดี๋ยวรุ่นใหญ่ว่ะ อืม อย่าพุนเลย
When I opened the envelope, I could have had a heart attack. Enough to fix the cab. Nearly enough to buy a new one. Thought about what Sam said about work.
อื ม
I wasn't interested.
มันทอมมี่ ก็ได้มามีเงิน
Money was good, sure, but I didn't want to get in with criminals.
มันมากพอนะจริงๆแล้วซ่อมรถ
Better to be poor and alive than rich and dead. So, right there, back then, I was out.
ได้เล่นอยู่นิดเดียว โอเคแล้วผมตัด part นี้ไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ เอาแบบสั้นๆพอสวัสดีครับ